สวัสดีจ้า มาเจอกันช่วงบ่ายนะคะ หิวข้าวมากเลยไปเด็ดมะละกอหลังบ้าน แล้วก็เด็ดยอดกระถินหลังบ้านมา นี่ มากินกับส้มตำตำเอง ตำแบบรสชาติของเราเลยอ่ะ พริกก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะ ดูหน้าตา นี่ กินแค่นี้พอมื้อเที่ยง ไม่เที่ยงแล้วบ่ายแล้ว หิวมาก หิวข้าวมาก ซดน้ำส้มตำก่อน ส้มตำถ้ามันอร่อยนะ สามารถซดน้ำได้แบบอร่อยอร่อยจริงๆเลยนะ นี่แหละ ครีเอเตอร์ ว่าจะไม่ทำคอนเทนต์เรื่องกินแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆอ่ะ มันหนีไม่พ้นเรื่องกินนะ ครีเอเตอร์เนี่ย <laughs> เนี่ยมีผักบุ้งงามๆเนี่ยผักบุ้งนา เป็นคนที่กินผักบุ้งจะเด็ดยอดเด็ดนี้ทิ้ง จะยอดจะงามแค่ไหน ไอ้ตรงนี้มันจะยาวยังไงก็จะสั้นจะยาวขอให้เด็ดก่อน มีใบแค่นิดหน่อยพอ กินแบบนี้พอ กินแบบเนี้ย ผักทุกอย่างจะไม่ชอบกินยอดมัน กระถินนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ใบตรงนี้อาจจะเด็ดออก จะเด็ดอย่างนี้ทุกครั้งเลย เวลากินอ่ะ กระถินหลังบ้านของเรานี่แหละ ตัดต้นใหญ่ออกแล้วมันก็แตกยอดออกมางามงาม ขออนุญาตกินมือนะวันนี้ ข้าวสวย นัวมากเลยอ่ะ ส้มตำอ่ะ หอมพริกขี้หนูสวนเนาะ อะไรที่เราตำเองอ่ะ มันแซ่บ ปลาร้าก็นัวนัว ผักบุ้งนี่ก็งามงาม เขาขึ้นเองมันเลื้อยพันกันน่ะเนาะ มันขึ้นบนบกนะ ไม่ใช่ผักบุ้งอยู่ในน้ำนะ แล้วเขาเป็นลักษณะเนี้ย เนี่ยจะกินจะเด็ดยอดออก กินแบบเนี้ย อร่อยมาก เรื่องผักไม่ต้องห่วง มีเท่าไหร่ก็หมด <laughs> มันจะอร่อยทุกครั้งถ้าเกิดเราได้กินของที่เราอยากกินแล้วก็ชอบกิน นี่ขนาดกินคนเดียวยังอร่อยขนาดนี้ ถ้ามีเพื่อนกินจะขนาดไหน เป็นคนชอบกินผักมาก ผักตามริมตามรั้วเนี่ยชอบมาก ลูกอีสานเนาะ ต้องขออภัย อาจจะกินไม่สุภาพนะคะเพื่อนๆ แต่อยากกินแบบเนี้ย ขนาดมีแค่ส้มตำกับผักแค่นั้นนะ อร่อย กินมือเลยวันนี้ ปลาร้า ขออนุญาตฉีกปลาร้าสักคำนะ ไม่ได้กินนานมากแล้วอะ ปลาร้าปลากระดีอะ กินกับข้าว มันอร่อยมากเลยอะ อื้อหือ <laughs> หอม ทำท่าทำทางอร่อยนี่มันคือมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ ทำได้ทุกอย่าง บทไหนเราก็เล่นได้หมด เหลือแต่บทร้องไห้ไม่เล่น ซดน้ำหน่อย ซดน้ำส้มตำโคตรอร่อยมาก ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปผมยาวไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวกินให้หมดถาดนี้แหละ